นะครับ เริ่มเลยนะครับ สายไม่ใช่สายของมันนะครับ เป็นสายที่ประยุกต์มานะ นะครับ เสียบปุ๊บนะกด P นะครับ พร้อมใช้งานแล้วครับ นะ หรือเราจะใช้กดตัวนี้ก็ได้นะครับ กดตัวนี้ก็ หมุนฟรีได้สองทางนะกับเดินหน้าทางเดียวนะครับ นะ สองทางก็เอาไว้ ก่อสาย นะ นะครับยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวนี้มี auto นะครับ auto สามารถกดแล้วมันดีดเองได้เลยเนี่ยครับดีดเอง นะ แล้วก็ช้าลงเมื่อใกล้ถึง สี่เมตรห้าเมตรแล้วก็หยุดครับแล้วก็กด off อีกที off ก็ค่อยๆขึ้น นะครับ ตัวนี้ปรับ speed นะครับปรับ speed ลบลบก็ช้านะครับ ช้า ช้าลงแล้วนะครับ แล้วก็ กดเพิ่มก็เร็ว นะครับมันหยุดแค่นี้นะ นะครับเร็วสุด อ่าเร็วสุดนะครับ แล้วก็ช้าสุด สภาพโดยรวมนะครับ ใช้งานนะครับสภาพใช้งาน นะทุกอย่างยังไม่ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ตัวหนอนก็ยังดีอยู่นะครับปรับหน่วงปรับช้าได้นะครับ ปรับหนืด นี่ครับสภาพโดยรวม นะ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ตกเก๋าถ่านเก๋าหลุมนะครับนะเหมาะเลยนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กออก